สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับก็มาทดสอบเรียกว่าทดสอบก่อนส่งนะครับ ปกติจะทดสอบไว้ทำคลิปก่อนลงขายนะครับ บางคลิปผมก็จะทำเป็นแบบก่อนส่งเนี่ยนะครับก็ทำไม่ทันนะฮะก่อนส่งก็คือก่อนที่จะแพ็คของลงกล่องนะครับ ก็ทำคลิปทดสอบไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทดสอบ Sony นะครับตัว แอมป์ เอ็ม เอช ซี nx หนึ่ง นะครับให้พี่กิตภาสจากพะเยานะครับผมนะฮะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับจะเป็นรีโมทตรงรุ่นนะครับ ควบคุมได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็สะดวกสบายครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับจะมีจอจางๆนิดนึงนะฮะฝั่งเนี้ยนะฮะ ตรงนี้ดีตรงนี้ตรงนี้อาจจะไม่ครบนะครับ พวกนี้ถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นมานะครับ ค่อยๆชัดชัดขึ้นมานะครับ อันนี้คือเจ้าของเดิมเขาเก็บไว้นานนะครับพูดง่ายเราต้องมาให้เขากินไฟซะหน่อยนะครับสำหรับแอมป์พวกนี้นะครับและสำหรับหน้าจอแบบนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยขึ้นน้อยกว่านี้นะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาบ้างแหละนะครับผม จอก็คมชัดสวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวผมทดสอบวิทยุนะครับกับ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะสองอย่าง เสียงก็เสียงดีมากครับ เสียงนุ่มลึกนะไปจับคู่กับลำโพงได้เลยนะครับที่พี่มีนะครับ แล้วก็ เสียงออกครบอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นคู่หน้านะครับ อันนี้เป็น surround นะครับ อันนี้เป็นตู้ซับวูเฟอร์เนี่ยผม รุ่นพระเจ้าเห่านะครับ ผมก็เอามาทดสอบให้ ให้ดูนะครับว่ามันยังใช้ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวใช้รีโมทเปิดเลย ครับ
เข้าประจำการ
อ่านี่คือวิทยุนะครับ
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชน
ก็ยังชัดอยู่นะครับเนี่ยชุดรอดูเข้าแต่ไฟแต่มันอาจจะขึ้นไม่เต็มใช่ไหมครับ
ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาสิบเอ็ด
ก็พอได้อยู่เนาะค่อยๆ กดไล่ไล่ไปนะกันนะครับ ถ้าฟังวิทยุ
นาฬิกา
เพราะว่าตัวเลขมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดว่าคลื่นอะไรนะครับ
ณห้องประชุมใหญ่ อาคารหนึ่ง ชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี
ตามที่บอกไว้ในโพสต์เนาะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ต่อไปเดี๋ยวไปเอ ยู เอ็กซ์เลยดีกว่านะครับผม
ให้พลเรือเอกพงเทพเหมือนเทพ
ไปเอ ยู เอ็กซ์ก็ไปกดที่ปุ่มฟังก์ชันนี่แหละฮะ
องคมนตรี
เลือกที่โหมดวิดีโอ มีต่อสัญญาณเสียงเข้าได้ สอง ชุดนะครับผ่านโหมดวิดีโอและ เอ็ม ดี นะครับ กดเลือกฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาที่การปรับแต่งเสียงก่อนเลยก็ได้ครับ การปรับแต่งเสียงถ้าเป็นที่ตัวเครื่องเนี่ย นะครับ มันจะปรับแต่งเสียงได้เป็นแบบ ปรับแต่งเสียงที่เป็นเสียงสำเร็จรูปนะครับผม แล้วก็ เสียงมันก็ดีระดับหนึ่งนะ แต่ การปรับแต่ง อี คิว แบบปรับเองนะมันจะ ดีมากๆกว่านะครับ ซึ่งมันจะต้องมีปุ่มที่รีโมทที่ปุ่มที่เรียกว่า จี อี คิว นี่นะครับ อ่า จี อี คิว นี่ กดไป จี อี คิว เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าจอก็จะขึ้นเป็น ย่านความถี่ มันอาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็มาดูตรงตัวเลขนี้เอานะครับ ตัวตัวเลขที่เป็นย่านความถี่ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์มันจะมี ห้า ย่านนะครับ ซ้ายสุดก็เป็น หกสิบสาม สองห้าศูนย์ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ สี่กิโลเฮิรตซ์ และ สิบหกกิโลเฮิรตซ์นะครับ เวลาปรับก็ค่อยๆลองไล่ปรับดูนะครับ ปรับได้เยอะมากเลยนะครับ บวกลบสิบมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็ลองปรับดูนะครับ กดขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม นอกจากนั้นมันจะมีของ Sony เขาก็จะมีปุ่มเพิ่มพลังเสียงเบสนะครับ หรือ ดี บี เอฟ บี นะครับ ใช้รีโมทก็ได้ครับ ได้หมดเลย ปิด normal แล้วก็ high นะครับ ได้สามระดับเลยนะครับ ผมเป็น normal ไว้แล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มที่เรียกว่า ปุ่ม Surround นะครับ Surround เนี่ย เวลาเรายัง ไม่กดเปิดโหมด Surround เนี่ย เสียงก็จะออกลำโพง Surround อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันฟังเพราะกว่ากดเปิด Surround อีกครับ ถ้ากดเปิด Surround ก็ Surround on เสียงมันก็จะ ฟุ้งๆหน่อยนะครับ ผมว่าถ้าลองปิดกับเปิดลองเทียบดูแล้วกันนะครับ ผมปิดเนี่ยมันค่อนข้างจะ เพราะกว่าเสียงมันจะกลมกลืน ลำโพงนี้เขาออกแบบมาลำโพง surround ด้วยนะครับ ออกแบบการวางมาเนี่ย เขาออกแบบมาวางด้านหลังนิดนึงนะครับ เสียงมันจะโอบล้อมเพราะมากเลยครับ ไม่ได้ออกแบบมาวางไว้ด้านหน้าลำโพงอย่างเดียวนะครับเขาเป็นลำโพงที่เรียกว่า rear แล้วคือลำโพงด้านหลังนั่นเองนะครับ ลองเอาไปจัดตำแหน่งวางดูนะครับ อ่าต่อไปก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า Groove Groove นี่ก็เป็นปุ่มเพิ่มมิติเสียง นะครับ Groove นี่จะต้อง อ่าไปกดใช้งานนะครับที่หน้าเครื่องแต่ปกติมันก็ถูกเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ มันจะเพิ่มมิติเสียง ย่านเบสและแหลมนะครับ เพราะนะครับของ Sony เขานะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟัง เสียงของเขาดูนะครับผม เสียงดีมากๆครับ ฟังได้ทุกแนวเลยครับ เสียงมันออกปกตินะครับ เบสตู้ซับก็เสียงออกปกตินะครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่
โอเคนะครับน่าจะครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมก็ แพ็คลงกล่องนะครับ ก็ขอบคุณพี่กิติภาสมากนะครับ ที่รับชุดนี้ไปดูแลนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม
ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวัง